นี่พี่น้อง อัวดอกแคนนำกันพี่น้อง นี่ หมากเผ็ด หมากเผ็ดขี้หนู กับอัวดอกแคนี่ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวหอมมะลิ แม่ฝากมาจากปากซันเวียงจันทน์พู้นละให้ สบายดีพี่น้อง มากินอัวดอกแคนำกันพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง อัวดอกแคบ้านเฮาพี่น้อง ลูกโดดก็หลายๆ พี่น้องเนี่ย อ้อมแอ้มข้างๆ ของเฮาพี่น้อง นี่ บรรยากาศตอนพี่น้อง ค่อยค่ำยามแลง อยู่ที่ลาวใต้ อยู่ที่อัตตปือพี่น้อง มากินนี่ ฮ้อนๆ นึ่งหากันแล้วพี่น้อง กับข้าวเหนียวบ้านเฮา มีลูกโดดพี่น้อง หมากเผ็ดหลายๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้องเนาะ ข้าวหอมมะลิพี่น้อง แม่ฝากมาแต่พุ้นแหละ เวียงจันทน์ให้ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ข้าวอ่อนๆ ข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี ลูกโดดพี่น้อง หมากเผ็ดขี้หนูพี่น้อง อัวดอกแค อัวดอกแค ซี้นหมู เอ้ยพี่น้อง ข้างในมันมีซี้นหมูพี่น้อง ข้างหลังนี่หมากกล้วยพี่น้อง เอาไว้กับพี่น้อง หมากกล้วยง่าว <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หอมมะลิ คุยใส่พี่น้อง โอ้ย มันก็แซ่บอยู่เนาะ อาหารบ้านเฮา ไปอยู่ไส อยู่ไกล อยู่ไกล ก็บ่ท้อกินอาหารบ้านเฮาเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย นึ่งฮ้อนๆ พี่น้อง อัวดอกแคยามแลง แซ่บเป็นผู้สาวน้อยขึ้นใหม่พุ้นแหล้วเนาะ เผ็ดโอดัวเลย นี่ โอ้ย ยุงหลาย ยุงบักหลายพี่น้อง อัวดอกแคพี่น้อง ว้า ยุงหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย เผ็ดเบิด ไว้ก่อนเนาะ บัว คำเข่าเป็นไง ปีใส่นะ โอ้